สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับเพื่อสบดีที่ 2 พฤศจิกายน 2566 ครับ 7:45 น.นะครับ ครับก็คงหลายท่านคงติดตามนะครับเรื่องสสก้าวไกล ล่วงละเมิดทางเพศนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ จนกระทั่งขึ้นแฮชแท็ก ของ Twitter หรือ X เนี่ยครับ Voice TV นะครับ2 อาทิตย์ที่แล้วมติเคาะมติร่วมก้าวไกล ฟันสสปราจีนขับพ้นพรรค ขณะที่สส ฝั่งธนเสียงไม่ถึง3 ใน 4รอ คาดโทษบีบให้ยอมรับขอโทษสังคมหลังใช้เวลาประชุม ลงโทษสสความเพศนาน6 ชั่วโมงฟังนะครับ
สิทธิพึงมีทั้งหมดแล้วก็คาดโทษ
ฟังคุณชัยธวัชหน่อยครับ
กรณีที่ มีการร้องเรียนนะครับว่าสสของพรรค ได้กระทำการคุกคามทางเพศนะครับ ซึ่งก็ได้แก่กรณีของ คุณวุฒิพงษ์ทองเหลา นะครับสส จังหวัดปราจีนบุรีเขต2แล้วก็กรณีคุณชัยยามพวานมั่นเพียรจิตนะครับสสกรุงเทพมหานครเขตที่26นะครับ ผลการพิจารณาในที่ประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคและสสพรรคก้าวไกลทั้งสองกรณีนะครับก็เห็นตรงกันคุกคามทางเพศจริงนะครับแล้วก็ถือว่า ขัดต่อวินัยของพรรคขั้นร้ายแรงและขัดต่ออุดมการณ์และคุณค่าของพรรคซึ่ง โทษสูงสุดสำหรับ กรณีนี้นะครับ ก็จะเป็นการให้พ้นจากสมาชิกพรรคโทษรองลงมาก็คือตัดสิทธิที่พึงมีทั้งหมดแล้วก็คาดโทษ นะครับ ตามแต่กรณีนะครับ ก็ผลการลงมตินะครับ ของที่ประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคก็ออกมานะครับว่าในกรณีของคุณวุฒิพงษ์ทองเหลา นะครับสสปราจีนบุรีเนี่ย นะครับมติ ของที่ประชุมร่วม ก็ให้ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล นะครับ ส่วนอีกหนึ่งกรณีก็คือกรณีคุณชัยยามพวานนะครับ ต้องบอกว่าเสียงส่วนใหญ่ นะครับก็คือ106เสียงจาก128เสียง ที่มาประชุมในวันนี้นะครับ เห็นควรให้ขับออกจากสมาชิกพรรคแต่เนื่องจากว่าเสียงไม่ถึง3 ใน 4ของจำนวนกรรมการบริหารพรรคและสสที่มีอยู่นะครับซึ่งเท่ากับ116เสียง นะครับก็ถือว่า ยังไม่สามารถมีมติที่จะขับพ้นออกจากสมาชิกพรรคได้แต่ที่ประชุมก็เห็นว่า ควรจะตัดสิทธิพึงมีทั้งหมด นะครับของคุณชัยยามพวานนะครับและ
หลังประชุมยาว6 ชั่วโมง ที่ประชุมมีมติขับวุฒิพงษ์ออกจากสมาชิกพรรคก้าวไกล ส่วนชัยยามพวานคาดโทษตัดสิทธิพึงมีทั้งหมด ต้องออกมายอมรับผิดต่อสังคมรวมถึงชดเชยเยียวยาด้วย ที่มันน้อยไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย พูดถึงถ้าดูจากความรู้สึกนะครับมันน่าจะน้อยไปหน่อยนะ ถ้าขนาดนี้มันต้องออกจากสสนะ ต้องควรออกนะครับ อันนี้ออกมาขอโทษเมื่อวานแห้งเหมือนอันนี้อะไร ประชุมวิสามัญ ล่าสุดอันนี้อะไร คุณโจวัชกรมีข่าวล่วงละเมิดทางเพศ หญิงถึง3คนแต่ไม่ถูกขับออกจากพรรคงงมาก อันนี้เมื่อคืนเลยนะครับนี่เห็นไหม มติชน ก้าวไกลลงโทษขับสสประจีนพ้นพรรคส่วนปูอัด ฝั่งธนเจอคาดโทษตัดสิทธิ์ทั้งหมด มันน้อยไปหน่อยนะ มันน้อยไปหน่อยมันน้อยไปหน่อย จริงๆมันต้องเยอะกว่านี้นะ ถ้ามันผิดจริงนะครับ แต่ที่ผมมีแรงบันดาลใจวันนี้คือของอาจารย์ปิยบุตรครับแฟนรายการ อาจารย์ปิยบุตรนะฮะ อาจารย์ปิยบุตรพูดเยอะเหมือนกันนะนี่ครับผู้ก่อตั้งเนี่ย อาจารย์ปิยบุตรเมื่อวานไปออกรายการกับเฟรนทอล์กนะ มาดูนะครับอาจารย์ปิยบุตรว่าไง การใช้อำนาจที่ได้จากตำแหน่งของตน ไปจูงใจล่อลวงบุคคลอื่นให้กระทำการตามที่ตน ต้องการเพื่อแลกเปลี่ยนกันโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวพันกับ เรื่องทางเพศเป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้ในยุคสมัยนี้ หากพรรคก้าวไกลต้องการยกระดับมาตรฐานในเรื่องเหล่านี้ ต้องการป้องกันต่อการคุกคามทางเพศ และความรุนแรงทางเพศภายในองค์กร หรือในสถานที่ทำงานให้ได้ตามที่โฆษณาไว้จริง ผลมติที่ออกมาวันนี้นับว่าผิดหวัง วงเล็บแน่นอนส่วนหนึ่งมาจากรัฐธรรมนูญไปบังคับ ต้องใช้3 ใน 4 ของจำนวนสสและกรรมการบริหารพรรค ซึ่งนับว่าสูงมาก แต่เรื่องนี้ เมื่อทั้งคณะกรรมการ วินัยของพรรคและทั้งคณะกรรมการบริหารพรรค มีมติ การกระทำความผิดร้ายแรงแล้ว หากสสผู้ถูกร้องรู้จัก มาตรฐานใหม่ในทางการเมือง รู้จักความรับผิดชอบต่อความเสียหาย พรรคเพื่อนสสคนอื่น ผู้สนับสนุนพรรคและสังคมอยู่บ้าง คิดถึงตำแหน่งหัวโขนที่ได้มา อย่างสสให้น้อยลงสสผู้ถูกร้องก็ควรแสดงความรับผิดชอบ โดยไม่ต้อง มาถึงวันนี้ที่พรรคต้องใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญ เพื่อให้สส มาลงมติ เหตุการณ์คราวนี้ ดำเนินมาถึงตอนนี้ไม่มีใคร ได้มีแต่เสียทุกฝ่าย ผู้ร้องผู้เสียหายผู้ถูกกระทำและผู้ถูกกระทำซ้ำอีก เมื่อชี้แจง หรือถูกสื่อ ตามสัมภาษณ์ หรือถูกกระทำซ้ำๆ เมื่อไม่มีการแสดงความรับผิดชอบใดๆพรรคก้าวไกลเสียหายถูกโจมตีวิจารณ์ไม่ใช่แค่เรื่องการคุกคามทางเพศเท่านั้น แต่ยังทำให้ประชาชน พ่อแม่ผู้ปกครองไม่มั่นใจที่จะให้ลูกหลานเข้ามาเป็นส่วน อาสาสมัครของพรรค หรือของคนสสผู้ร้อง เมื่อไม่แสดงความรับผิดชอบสสผู้ถูกร้องนะครับเมื่อไม่แสดงความรับผิดชอบ ใดๆก็ จะถูกตำหนิประณามไปตลอดอนาคตทางการเมืองน่าจะไปต่อยากสสในพรรคต้องมาประชุมอภิปรายลงมติ เกิดความแตกแยกกินแหนงแคลงใจกันในพรรค พนักงานพรรคทีมงานเสียความเชื่อมั่น ความนับถือในตัวสสไม่อยากปฏิบัติงานอีกต่อไป เสียกำลังใจและหมดพลังทั้งนี้คือผลพวงการไม่ กล้าเผชิญ ปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ไม่กล้ายอมรับผิดชอบ ไม่กล้า ยอมรับผิดไม่กล้าแสดงความรับผิดชอบ เช่นกัน เช่นเคย ผมเห็นมีสสไม่กี่คนส่วนมากเป็นผู้หญิง ที่แสดงออกมาถึงความไม่พอใจ ไม่เห็นด้วยแสดงความรู้สึกออกมาแต่ระดับนำแสดงออกมาน้อย หรือแทบไม่มี นี่อาจารย์ปิยบุตรนี่แกมาตอนตีหนึ่งนะ แกมาตอนตีหนึ่งนะครับ เมื่อ ผลสอบเพิ่งออกจะพูดอะไรคะรีบจัง อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าเรื่องร้องเรียนกันมานานแล้วครับ มติออกมาสัปดาห์ที่แล้วสังคมพูดกัน ไปทั่วแคว้นแดนดินมาหลายสัปดาห์สสเองก็พูดกันเรื่องนี้มาหลายสัปดาห์ คุณคิดว่าสสแสดงความเห็นเรื่องนี้กันบ้างไหมล่ะ น้อยมากครับ น้อยจนไม่มีใครเชื่อว่านี่คือสสก้าวไกล ผลออกมาวันนี้มีไม่กี่คนที่กล้า หาญประท้วงทางสัญลักษณ์เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำ ผม เรียกร้อง ไปที่ระดับพรรค เพราะคุณคือ frontline คือแนวหน้าของพรรคเป็นหน้าเป็นตาของพรรค ผู้นำพรรคถ้าแสดงออก ก็ช่วยให้สังคมเห็นว่าคุณไม่นิ่งนอนใจ คุณ take it seriously ในเรื่องเหล่านี้ ก็คือคุณซีเรียสอะในเรื่องเนี้ยนะ เท่าที่เห็นมีชัยธวัชเท่านั้น ชัยธวัชหัวหน้าพรรคเท่านั้นกระมัง นี่ครับ นี่ก็เห็นแฮชแท็กขึ้นวันนี้ก็คงจะมาเนี่ยนะ เนี่ย คุณสกายบอยปวดรอดเสียงโหวตไม่ขับไม่ถึงทำไมไม่ลาออกวะ จริงๆควรจะลาออกนะ ขับออกจากพรรคเลยไปเป็นสสที่อื่นได้อีกเอา ต้องตามกันต่อไปนะ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ